หลังจากที่ลูกค้านะคะ รับรถกับปื้มไปแล้วนะปื้มก็มีบริการหลังการขายนะ โดยการที่ว่านี่จ้า ป้ายทะเบียนลูกค้ามาแล้วนะคะปื้มก็จะเอาไปให้ลูกค้าถึงที่เลย พี่นะวันนี้อยู่โป่งสะเก็ดพี่นะอยู่ร้านทั้งวันนะคะ เราไม่ได้โทรแจ้งล่วงหน้าว่าจะไปหา ปะเดี๋ยวปื้มพาไป ถึงแล้วนะคะ เราเอาป้ายมาให้ลูกค้าถึงที่เลยนี่นะคะ ป้ายของลูกค้าที่มาออกรถกับปื้มวันนั้นนะคะ วันนี้ปื้มเอามาให้ถึงร้านเลย ร้านลูกค้านะคะ จะอยู่ที่โป่งสะเก็ดนะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านเนี่ยค่ะ หลังวัดโป่งสะเก็ดนะคะพิกัดตรงนี้พี่ณกับพี่น้อยใจดีมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> พี่น้อยฝากกล้วยตากมาให้หนูกินด้วยหูยหอมมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ